บัดดีพี่น้อง มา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 กินเนื้อย่างนำกัน
หมูย่าง
กินกุ้งย่างหมูย่างบ่แม่นเนื้อ หมูย่าง
โชว์กุ้ง
นี่ไงกุ้ง กุ้งตัวบางแง่พี่น้อง แต่ตัวน้อยอยู่อันยามมื้อแลงมันขายแพงไหม มันบ่คือยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ามันจังตัวใหญ่กว่านี้200อ่ะ
มึงน้ำจิ้ม ยังน้ำจิ้มสุกี้ อะไรนะ
อะไร
ซีฟู้ดเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ้าว อ้า
เอามา
ว
พี่ มากินแท้ๆก็บ่กินเด้อ กินหน่อยๆ
มันจะอยากกินแต่น้ำ
เบิ่งกุ้งกองเจียงเพ่งอยู่พี่น้อง เขาบ่กิน
โชว์หน่อยจ้ะ โชว์หน่อยจ้ะ
แท้แด้แด้แด้
โชว์หน่อยจ้ะมาช่วยกินหน่อยมาช่วยกินหน่อยจ้ะ ผู้ใดก็ได้มาช่วยกินนะจ้ามาช่วยกินแน่
อ้าววันนี้ เหยียดขากินเอาเด้อพี่น้อง
กิน
คุณนาย โลละเท่าไหร่ จิตใจที่จะ คิดจะขยันทำงานอะสะดุ้งเลย
ทำไม แค่คิด ก็ผิดแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คืออะไร
ก็บอกว่ามันตรงไง
เหรอ
เออ
มึงไม่ต้องมาถามกูนะตอนกูดูไพ่อะกูจำไม่ได้ แต่ว่าองค์ลง
คิดที่จะขยันอะ
กูไม่รู้เรื่องกูอ่านไพ่อะกูไม่จำอะไรไม่ได้เลย
เหรอ
เออ
หนูก็หันไปดูแม่เอารู้ได้ไง
ไม่ต้องมาถามกู
อุ้ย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 เหรอเหรอเหรอ
ว่า หยิบไพ่แต่ละครั้งไม่เหมือนกัน ทำหลายคลิปด้วย
แค่คิดก็ผิดอะไรก็บอกว่ามันแม่นไง
เหรอ นึกว่าผิดนึกว่าไม่แม่น
ถูก
บางทีพูดไปบางคลิปนะงง กูพูดอะไรไปวะ
ผีบ้า
<laughs> กูหาตอนจบไม่ได้
อะไร
ฮอนละดิ
<laughs>
อันนี้ก็พอง พองไม่หายเลยดำปีเลย
แผลเป็น ดูยายมันยังรีดผ้าไม่เป็นเลย
กูรีบไง อุ้ยอ้วนมากเลยอะนิ้วตัน
น่ารักออก
ดูดิบวมฉึ่งเลยอะ
น่ารักออกดูดิมือหมีอ่ะ
มือหมีอะบวมฉึ่งเลยไม่ใช่แล้วเนี่ยดูดิตรงเนี้ยอ้วนมากเลยเนี่ย
เฮ้ยเรียวมากเลยอะ
เริ่มอ้วนแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปเอาเลือดออก
เอาเรียวให้เท่าหนูนะ ยายแอบ
ต้องเข้าคอร์สพิเศษ
ชำเลือง มองนิ้วตัวเอง <laughs> นี่คือตอนไหนวะ โอ้โห กระทะกุโรบุตะ
มันขม
น้ำพวกไอ้นี่ไง น้ำหมักหมูน้ำหมู น้ำกุ้งมันไหม้มันก็เลยขม
ลวกหมู
กินแล้วพี่น้องบัดนี้ อย่างละโล
หรอโลละเท่าไหร่
นั่น
ขนาดไม่ค่อยกินนะ
ขอโทษขออภัย มันเอิกอาก
กลัวอะไรยายช่องอื่นเขาพรวดพราดพรวดพราด
นี่ก็โลหนึ่ง กุ้งก็โลหนึ่งหมึกก็โลหนึ่ง
โลละเท่าไหร่
มันก็ราคาต่างกัน
ก็ กุ้งก็โลละ100โลละ200 210 บาท หมึกก็160 บาท ไอ้นี่หมึกแพงกว่าเพื่อน หมู150
ถ่ายไม่ซูม หมูย่างเลย
ก็เห็นอยู่แล้วนี่ จะดูอะไรนักหนา
หน้าปกไง หน้าปก
เหรอ กินไม่ไหวละ ง่วง กินกาแฟ
แหมอิ่ม
เอากาแฟเอาน้ำอันนี้ต้มกาแฟนะ
มันจะได้แซ่บ
เออจะได้นัว
แหม อิ่มแล้วง่วงเลยนะ
เออ
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนเสร็จเที่ยงคืนตื่นมาอาบน้ำ
นอนต่อ
นอนต่อ
หาทำ
เมื่อคืนนี้ก็ตื่นอาบน้ำนะ เสร็จแล้วก็นอนต่อ
ตื่นตอนไหน
ตื่นตี 1
อ๋อเหรอ
กูก็ยังไปอุตส่าห์ไปอาบน้ำอีกนะ
หา
ว่าที่อาบน้ำแสงจันทร์ บ่มีเห็นจันทร์
มันมีพระจันทร์จักเทือ
เออ
ไม่เห็นพระจันทร์จักเทือ
แนวคนโอ่งอะไปอาบข้างนอก
ตั้งอาบกัน
ปีที่แล้วยังได้อาบเลย
เออ
ปีนี้บ่เห็นแสงพระแสงเลยอ่ะ
แต่ว่าค่อยอาบอยู่นะตอนต้นปีใหม่อาบอยู่ โอ้ยมีอีกหลายมื้อ
อาบแสงจันทร์
เดือนพฤศจิก วันขอเงินจากพระจันทร์ ลืมขอเว้ยเมื่อวานนี้เป็นวันขอเงินจากพระจันทร์ กูลืมขอกูนอนหลับ นอนหลับ ตื่นมาอาบน้ำตี 1นอนต่อ
ทำไมต้องขอจากพระจันทร์ขอจากพระอาทิตย์ไม่ได้
ไม่ได้
พระศุกร์ก็ได้
พระอาทิตย์
พระเสาร์
พระอาทิตย์ให้งานพระจันทร์ให้เงิน
ทำไมไม่เอางานจะได้เงิน
ไม่เอาขี้เกียจทำขอเงินเลยทีเดียวจบ
หาทำ
ขอเงินทางลัดเลยทีเดียวจบจะทำทำไมงาน ใครจะไปของาน
หนูต้องของานใช่ไหมพิเศษเนี่ยจบม.6 เนี่ย
ไม่ให้เข้า
เอา
จะเข้า
ไปกินแซ่บหมดนี่
โอ้ยอิ่มเอาไว้กองใส่จานนั่นแหละ
ยายทำดิ
เห็นแต่มือแล้วพี่น้องมือ ผีกองกอย
มือสวย
มือเรียวหน้าผี
อ้าว
เชื่อดิมันไม่กล้าโชว์หน้ามันหรอก
ถ้าลืมตัดนี่หาเลยนะ
อะไร สุกแล้ว
อร่อยแต่กุ้ง
หมูก็บ่แซ่บแล้ว
หมูแข็ง ที่ทานเนี่ย กุ้งแก้ว โอ้ย ฮาน่าเฮ็ดไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวจะเปิดช่องให้อีน้องไม้มันเฮ็ดกับเขา
อืมหาทำเถอะ
ให้เองทำยำบ้างทำ ต้มยำบ้างทำ ไข่เจียวบ้างทำไข่ตุ๋นไข่ตอกอะไร นี่แหละจะให้ทำ คุณหนูเข้าครัว ครัวคุณหนู
หนูจะถ่ายคลิปคนเดียว แล้วก็ปิดแก๊สคนเดียว
เฮ็ดแล้วก็บ่กิน
ให้เรากิน ให้เราเททิ้ง ให้เรากินบ่ได้
ทำไมฮะ
ไม่อร่อย
อร่อย
ก็ให้มันตลกไง ทำเสร็จแล้วก็เททิ้ง
โอ้ย เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกเลย
กินแซ่บ
อ่ะ
เอาไปเททิ้ง
ปิดได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน อิ่มแล้ว สวัสดีค่ะ
หม้อไหม้แล้ว อิ่มแล้วค่ะ